ชาตินี้ผีตามทวงคืน สัมผัสสยอง ในตอนที่ผมยังเด็ก ผมมักจะมองเห็นคนที่มีรูปร่างแปลกๆอยู่เสมอ คนคนนั้นอยู่ในสภาพสวมชุดไทยโบราณไม่มีหัว แต่ผมกลับรู้สึกถูกจ้องมอง ถึงแม้เขาจะไม่มีหัวบนบ่าก็ตาม ผมรู้สึกได้ว่าพวกเขาแอบมองมาจากที่ไกลๆ แต่ด้วยความที่ผมยังเด็กมากๆ ก็ได้แต่คิดว่า คนไม่มีหัวทำไมยังยืนอยู่ได้ ทำไมยังมองดูผมอยู่ได้ จนผมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็พาผมไปหาหลวงตาที่วัด หลังจากนั้นผมก็ได้รู้ความจริงว่า สิ่งที่ผมเห็นคือเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามมาแต่ชาติปางก่อน ชาติที่แล้วผมคงไปทำบาปกรรมอะไรกับเขาไว้ เลยทำให้วิญญาณติดตามมาถึงชาตินี้ หลวงตาให้ผมทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับคนหัวขาด หลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่า คนหัวขาดจะถอยห่างออกไป เขามองดูผมจากที่ไกลๆ จนบางครั้งถ้าไม่สังเกตให้ดีๆก็จะมองไม่เห็น เพราะเขาถอยไปอยู่ไกลจนเกือบสุดสายตา เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้หายไปไหนเท่านั้นเอง จนผมเริ่มโตขึ้นมาหน่อยในช่วงสมัยที่เรียนอยู่ชั้นม.ปลาย ทำอะไรชีวิตมันก็ติดขัดไปหมด การเดินทางไปโรงเรียนก็ประสบอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆ มันเป็นอุบัติเหตุเล็กๆ รถล้มจนหัวเข่าถลอกบ้าง ปั่นจักรยานไปเหยียบตะปูบ้าง ซึ่งผมได้แผลกลับมาบ้านทุกวัน จนแทบจะเป็นเรื่องปกติ พอโตมาอีกหน่อย ผมเพิ่งจะได้สังเกตเห็นว่า คนที่หัวขาดที่ผมเจอตอนสมัยยังเป็นเด็ก ปรากฏตัวขึ้นมาให้ผมเห็นอีกครั้ง แต่ไม่ได้มาแค่ตัวเดียว ผมเห็นคนหัวขาดอยู่ถึง3 คน และรับรู้ได้ว่า พวกมันขยับเข้ามามองผมใกล้ขึ้นทุกวัน ผมนำเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ฟังอีก บอกว่าคราวนี้คนหัวขาดมีถึง3 คน เป็นผู้ชาย2ผู้หญิง1ผู้ชาย2 คนสวมกางเกงขาสั้นแบบชาวจีน ผู้หญิงสวมชุดคลุมยาวสีขาวดูเป็นคนยุคโบราณ ท่าทางที่พวกนั้นจ้องมองมาด้วยร่างกายที่ไม่มีหัวมันทำให้ขนลุกจนเก็บเอาไปฝันร้าย แม่ผมพาไปหาหลวงตาที่วัดอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้หลวงตาบอกว่า ในอดีตชาติผมเคยเป็นเพชฌฆาต มีหน้าที่คอยฆ่าชีวิตด้วยการตัดคอคน ผีหัวขาดพวกนี้ตายไปด้วยความแค้น ไม่ได้รู้สึกผิดหรือรู้สึกสำนึกใดๆว่าที่ตนเองถูกตัดคอถูกประหารนั้นเป็นเพราะอะไร แต่กลับมาคอยจองเวรกับเพชฌฆาตผู้ที่ทำหน้าที่ตามเจ้านายสั่ง หลวงพ่อท่านรดน้ำมนต์แล้วสวดให้ผม พร้อมกับคล้องสายสิญจน์พันเอาไว้ที่ข้อมือ ท่านบอกว่าถ้าสวมสายสิญจน์อันนี้เอาไว้พวกผีหัวขาดจะไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้มากกว่านี้ แต่หลังจากเสร็จพิธีของหลวงพ่อในวันนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจขึ้นเลยสักนิด เพราะพวกผีหัวขาดก็ยังคงวนเวียนอยู่ในสายตาอยู่ตลอด พวกมันไม่ได้หายไปหรือถอยห่างออกไปเหมือนกับครั้งแรก หลังจากที่ผมจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ผมไม่ได้เรียนต่อมหาวิทยาลัย แต่เลือกที่จะทำอาชีพค้าขายในตลาดต่อจากแม่ ซึ่งแม่เป็นเจ้าของแผงขายปลาร้าผักกาดดองหน่อไม้ดอง พอผมเริ่มเข้ามาช่วยขายของจริงจัง รายได้มันก็ตก มีร้านอื่นที่ขายของแบบเดียวกันแต่ราคาถูกกว่ามาลงขายอยู่หลายร้าน พอแผงของแม่ลดราคาสู้แผงอื่นๆก็ลดให้ถูกกว่าลงไปอีก ลดแข่งกันไปกันมาจนขาดทุน แต่ก็ไม่ยอมกัน จนทุนหายกำไรหดแทบจะหมดตัว แต่ด้วยความที่สายป่านยาวกว่า ร้านของแม่ก็เลยเหลืออยู่ร้านสุดท้าย ซึ่งน่าจะไปรอด แต่กลายเป็นว่า อยู่ๆลูกค้าก็ไม่มาซื้อของในร้านเลยสักคน มันเป็นแบบนั้นอยู่หลายวัน จนรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะผมเอง เพราะผมมีเจ้ากรรมนายเวรคอยติดตามอยู่ เลยทำอะไรก็ไม่ดีค้าขายอะไรก็ไม่ขึ้น จะไปหาหลวงตารูปเดิมที่เคยทำพิธีให้ หลวงตาท่านก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคชรา แม่ก็เลยพาผมไปที่วัดแห่งหนึ่ง เพราะทราบมาว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของการแก้กรรม พอเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระท่านฟัง ท่านก็บอกกับผมว่า จริงๆแล้วเมื่อชาติก่อนของผมนั้น ผมไม่ได้เป็นเพชฌฆาตอย่างที่พระหลวงตารูปเก่าได้บอกไว้ แต่ผมเป็นพวกอังยีที่ทำการปล้นฆ่าชาวบ้าน ใครไม่ให้ทรัพย์สินก็ตัดคอชิงทรัพย์ จึงทำให้พวกผีหัวขาดที่คอยติดตามจองเวรอยู่ ส่งผลให้ทำอะไรก็ไม่เจริญ มีแต่ต่ำย่ำแย่ ทุกทนหยิบจับอะไรก็ไม่ดีไม่งามไปเสียหมด ถ้าผมไม่เชื่อให้ลองสังเกตว่า ชุดที่พวกนั้นใส่เป็นชุดอะไร เป็นชุดแบบชาวจีนไหม ถ้าผมเป็นเพชฌฆาตแล้วล่ะก็ พวกผีที่ตามจองเวรจะใส่ชุดเหมือนคนจีนได้ยังไง พวกนั้นควรจะเป็นผีที่สวมโจงกระเบนสวมตะเบงมาร แบบพวกนักโทษไทยที่อยู่ในรูปถ่ายโบราณถึงจะถูก พอผมกับแม่ได้ฟังก็รู้สึกว่าจริงดังที่พระท่านบอก ท่านให้ผมทำพิธีแก้กรรมด้วยการนอนโลงศพ เพื่อที่จะได้เป็นการหลอกเจ้ากรรมนายเวรว่าผมตายไปแล้ว พอพวกเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเห็นว่าตายในชาตินี้ก็จะไม่มาตามรังควานผมอีก ทั้งยังให้ผมทำพิธีปิดตาปิดสัมผัสความรู้สึกเกี่ยวกับการรับรู้เรื่องผีไปด้วย จะได้ไม่ต้องมองเห็นเจ้ากรรมนายเวรพวกนี้อีก หลังจากทำพิธีนอนลงศพกับปิดตาไม่ให้เห็นผี ผมก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นมาก ที่ร้านก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อของแบบหน้ามือเป็นหลังมือ สั่งของมาลงเท่าไหร่ก็ขายหมด เอาอะไรมาลงที่แผงก็ขายได้ จนกระทั่งผมหลงระเริงไปว่าตัวเองเป็นคนร่ำรวย มีเงินมีทองเข้ามาให้ใช้ไม่ขาด ก็เลยไม่เหลือเงินเก็บเอาไว้เลย ได้กำไรมาเท่าไหร่ก็ใช้ไปจนหมด แต่ชีวิตมันก็ดีอยู่ได้แค่ไม่นาน ช่วงเวลามันล่วงเลยผ่านไปเพียงแค่2 เดือนเท่านั้น ลูกค้าก็หายไปอีก มันเป็นเหมือนกับก่อนหน้าที่มีร้านอื่นแผงอื่นมาตั้งขายแข่ง ลดราคาสู้กันจนขาดทุน แต่พอเหลือร้านผมเป็นร้านสุดท้าย ลูกค้าก็หายไปหมด ไม่มีใครมาซื้อของที่ร้านเลยสักคนเดียว พอกลับไปที่วัดเดิม พระท่านก็ไม่ยอมรับพิธีนอนโลงให้ บอกว่าทำไปแล้วถ้ามันแก้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ในตอนนั้นผมมืดแปดด้านไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร พอผันตัวไปขอสมัครทำงานเป็นลูกจ้าง ก็มีเหตุของในร้านที่ไปทำงานหาย ก็เลยโดนไล่ออกทั้งที่ความผิดผมไม่ได้เป็นคนก่อขึ้นมา จนกระทั่งผมได้พบกับซินแสท่านหนึ่ง ท่านเดินเข้ามาทักผมก่อน ในตอนที่กำลังหมดอาลัยตายอยากอยู่ริมถนน ท่านบอกว่าในอดีตผมได้ก่อกรรมทำเขียนเอาไว้มากชดใช้กรรมยังไงก็ไม่มีวันหมดในชาตินี้ แล้วยิ่งผมไปทำพิธีไม่ให้มองเห็นผีอีก ก็เลยทำให้ผมไม่รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังตามผมอยู่ มันมากมายขนาดไหน ผมเล่าให้ซินแสฟังว่า ผมรู้เรื่องเจ้ากรรมนายเวรของผมดี ในชาติก่อนผมเป็นโจรอังยีปล้นฆ่า ฆ่าตัดหัวมา3 ศพ ก็เลยโดนตามทวงหนี้อยู่แบบนี้ ทำมาค้าขายอะไรไม่ขึ้นใช่ไหมล่ะ พอได้ฟังที่ผมพูด ซินแสท่านนั้นก็หัวเราะ แล้วถามว่าใครเป็นคนบอกผมแบบนั้น แต่ไม่รอให้ผมตอบเขาก็บอกว่าจะเปิดตาที่สามให้จะได้รู้ได้เห็นว่าจริงๆแล้วผมไปทำอะไรมา แล้วสิ่งที่ผมได้ทำลงไปเมื่อชาติปางก่อน มันหนักหนาสาหัสขนาดไหน ในตอนนั้นผมคิดว่าผมอุตส่าห์ปิดตาไม่ให้เห็นผีแล้ว แต่ซินแสคนนี้ดันบอกว่าจะมาเปิดตาที่สามให้ มันจะไม่เป็นการทำให้ผมเห็นมากกว่าเดิมเหรอ ผมพยายามบอกปัดไปแต่ซินแสก็ไม่ยอมฟัง แล้วอยู่ๆก็หยิบเอายันสีแดงที่ทำจากผ้าเขียนด้วยตัวอักษรจีนที่ผมอ่านไม่ออกเอามาแปะแล้วขยี้ที่หน้าผากผม สวดคาถา ผมลุกขึ้นยืนผลักอกแกจนถอยออกไป ซึ่งในตอนนั้น ดวงตาที่สามของผมก็เปิดออก สิ่งที่อยู่รายล้อมรอบตัวผมคือผีหัวขาด ไม่ใช่แค่3 ตนเหมือนกับก่อนหน้านี้ แต่มันมีอยู่น่าจะเป็นร้อยตน แถมยังยืนรายล้อมรอบตัวผมไกลมากแทบจะยื่นมือเข้าไปแตะได้เลย พวกมันทุกตนใส่ชุดเหมือนกับชาวจีนโบราณ ร่างกายสั่นเหมือนกำลังสะอื้นร้องไห้
กรรมมันแก้ไม่ได้หรอก มันก็เหมือนกับหนี้ที่ได้ก่อเอาไว้ ถึงจะหลบลี้หนีหน้าเจ้าหนี้ยังไง หนี้ที่ก่อไว้มันก็ไม่ได้หายไป การจะให้หมดหนี้ก็มีแต่ต้องจ่ายคืนเท่านั้นแหละ
ซินแสท่านนั้นเดินหายเข้าไปในฝูงของพวกมัน ผมรับรู้ได้ทันทีจากนิมิตของตาที่สามที่ถูกบังคับให้เปิดออก ว่าชาติที่แล้วของผมไม่ได้เป็นเพชฌฆาตไม่ได้เป็นโจรอังยี แต่ผมเคยเป็นทหารญี่ปุ่นมาก่อน ผมเป็นกองทหารที่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับเรื่องราวของการสังหารหมู่ในจีนที่นานกิง ตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ผมกับเพื่อนทหารคนอื่นๆต่างก็แข่งกันว่าใครจะตัดหัวคนจีนได้มากกว่ากัน คงเป็นเพราะแบบนี้เองที่ทำให้เจ้ากรรมนายเวรของผมมีมากมายเหลือเกิน ต่อให้นอนลงไปกี่ครั้งเพื่อหลบลี้หนีหน้าคนที่ผมได้ไปฆ่า สุดท้ายก็หนีไม่พ้นต้องถูกตามเจออยู่ดี มันเป็นอย่างที่ซินแสท่านนั้นว่า ถ้าเป็นหนี้ก็จำเป็นต้องใช้หนี้ หนี้ที่มีจึงจะหมดไป ต่อให้ผมหนีไปเท่าไหร่หนี้มันก็ยังอยู่ ผมตัดสินใจบวชตลอดชีวิต นั่งสมาธิบำเพ็ญเพียร อุทิศส่วนกุศลไปให้กับทุกดวงวิญญาณที่ผมได้พรากชีวิตไป ดวงวิญญาณที่คอยติดตามผมอยู่นับร้อยดวง ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องบวชอุทิศส่วนกุศลไปให้พวกเขาอีกกี่ภพกี่ชาติจึงจะทดแทนในสิ่งที่ผมเคยทำเอาไว้ในชาติปางก่อนได้หมด ค่อยๆทยอยอุทิศส่วนกุศล ค่อยๆจ่ายหนี้ให้กับดวงวิญญาณไปทีละนิดจนกว่าจะหมดกรรม ถึงแม้จะไม่ได้หมดกรรมในชาตินี้ แต่ก็คงมีสักชาติหนึ่งที่ผมชดใช้เวรกรรมที่เคยก่อไว้ได้หมดเสียที หลังจากที่ผมตัดสินใจบวชเป็นพระในวัดป่าที่ห่างไกลผู้คน แผงขายของในตลาดของแม่ก็กลับมาขายดีขึ้น ถึงจะไม่ได้มีลูกค้ามากมายแต่ก็พออยู่ได้ ส่วนตัวของผมเองยังคงระลึกถึงความผิดที่เคยก่อไว้ในทุกๆนาทีที่ยังหายใจ หวังว่าความทุกข์ทรมานของพวกผีที่ถูกตัดหัวจะทุเลาลงบ้าง ส่วนเรื่องของสินแสท่านนั้นตั้งแต่เปิดตาที่สามมา ผมก็รับรู้ได้ทันทีว่า ท่านเป็นเทพยดาองค์หนึ่งที่บังเอิญมาเจอผมเข้า แล้วเห็นวิญญาณคนตายไร้หัวมากมายติดตามผมอยู่ ท่านจึงมาบอกวิธีที่จะผ่อนกรรมให้น้อยลง สุดท้ายนี้อยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่า อย่าทำบาปไม่ว่ากับสิ่งใดหรือทางใดก็ตาม เพราะสิ่งใดที่เป็นการก่อกรรมขึ้นมานั้นมันแก้ไขไม่ได้ สำหรับชายคนนี้ถือว่ายังโชคดีที่มีคนชี้ทางให้ แต่มันก็ทำได้แค่ต้องชดใช้คืนให้หมดตามจำนวนกรรมที่ได้ก่อไว้ แล้วยิ่งถ้าเราไม่รู้ตัวด้วยว่าเคยทำอะไรไว้ ก็ต้องรอที่จะชดใช้กรรมนั้นอย่างสาหัสในสักวันหนึ่ง หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง